คิดว่าอะไร สวัสดีท่านผู้ชมอ่ะ โอ้สวัสดีท่านผู้ชม เออ สวัสดีท่านผู้ชม
จ๋าดู
<laughs> ดูอะไร โอ้โหบาสก็เก่งเลย เก่งหมองเด้ ปาดปาดปาดโธ่ เก่งมากเลย ท่านผู้ชมอ่ะบอกกันได้ไหมบอกกันได้ไหมบอกกันได้ว่าไง
อีกแล้วเหรอ
บอกมาเร็วๆ
แอนดาพรุ่งนี้มาเล่นน้ำกันเลยนะแค่นี้แหละ
เย็นป่ะ
งอนแล้วงอนกลับบ้านก่อน
อ่ะโชว์ดำน้ำเลย
ฮะ
โชว์ดำน้ำ
ดำน้ำเหรอ
เออโชว์ไป <laughs> โอ้ มันนอกเลย โอเคแค่นั้นแหละ